สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับคุณครูจะมาทบทวนกิจกรรมของหน่วยที่สองนะครับ หน่วยที่สอง ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับว่า มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับ ของชั้นม สาม เนี่ยจะเป็นชื่อหน่วยว่า Don't worry be happy นะครับ Don't worry be happy Don't worry be happy นะครับ ทีนี้ ในนี้นะครับ เราจะมาทบทวนนะครับก็คือ กิจกรรมที่หนึ่งคืออะไรครับ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนเป็นยังไงครับ เขียนคำอ่านและคำแปลลงสมุดทั้งหมด สิบเจ็ด ประโยคนะครับ สิบเจ็ด ประโยคเรามาดูตั้งแต่ประโยคที่หนึ่งเลยนะครับ ประโยคที่หนึ่งก็คือ I'm อะไรครับ ประโยคที่หนึ่งคือ I'm sleepy I'm sleepy แปลอ่านว่า I'm I'm sleepy แปลว่าฉันง่วงนอน ต่อไปประโยคที่สองนะครับ ประโยคที่สอง Why don't you go to bed ทำไมคุณถึง อ่า ทำไมคุณอะไรครับ ทำไมคุณ ถึงไม่ ไปนอนนะครับ ทำไมคุณถึงไม่ไปนอนนะครับ เบดในนี้ก็คือเตียงนอน แต่ว่าในนี้ ก็คือไปนอนนั่นเองนะครับ ข้อหนึ่งก็คือฉัน ง่วงนอนนะครับ ฉัน ฉันง่วงนอนนะครับ ต่อไป ประโยคต่อไป อ้าว ดูใครดี ซ้ายขวา ซ้ายขวา อ่า ดูข้างขวาด้วยกัน ข้างขวาผู้หญิงคนนี้ที่ใส่เสื้อสีแดงนะครับ เขียนว่าประโยคว่าอย่างไร Are you tired Sarita Are you tired Tired คราวนี้ tired ก็คือเหนื่อยนะครับ คุณเป็นยังไงครับ คุณเหนื่อย คุณเหนื่อยนะครับ คุณเหนื่อยใช่ไหม อ่ะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่เกี่ยวกับถามว่าใช่หรือไม่ yes หรือ no และชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่อซา ริชา ซาริต้า ถ้าแปลเป็นไทยก็คือซาริต้านะครับ คุณเหนื่อยใช่ไหมซาริต้า อ่ะ ต่อไปประโยคที่สี่ ประโยคที่สี่ก็คือ no I'm just bored I'm just bored คำนี้ bored ก็คือ ไม่นะครับ ไม่ ไม่อะไรครับ ฉัน รู้สึก อ่าทีนี้คำว่า bore เติม ed เนี่ยก็คือเป็นการแสดงความรู้สึกไม่ตอบว่าเป็น boring นะครับ ถ้า boring ก็คือฉันเบื่อฉันอ่าฉันฉันน่าเบื่อ ถ้าบอกบอกบอกว่า boring ก็คือฉันน่าเบื่อ แต่ว่าถ้าเป็น bored แปลว่าฉันรู้สึกเบื่อนะครับ แสดงความรู้สึกของตัวเองนะครับ ต่อไปประโยคที่สามไอประโยคที่ห้าแล้ว Why don't you go out then? Why don't you go out then? นะครับ ก็คือทำไม อันนี้ทำไมเนาะทำไม อุ้ย อุ้ย เติมไม่เอกทำไม ทำไมนะครับ ทำไมอะไรครับ ทำไม don't ก็คือไม่ เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ทำไมคุณ คุณไม่ go out go คือไป out คือข้างนอก ก็คือไม่ออกไปข้างนอกล่ะ ทำไมคุณถึงไม่ออก ออกไปข้างนอกนะครับ ทำไมคุณถึงไม่ออกไปข้างนอกนะครับ ต่อไปประโยคที่ห้า ประโยคที่ห้า ห้าแล้วใช่ไหมครับ เอ้ย อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต่อไปประโยคที่หกนะครับ ประโยคที่หกคือประโยคนี้ Why are they laughing? Why are they laughing? ก็คืออะไรครับ Why ก็คือทำไม เอาทำไมมาก่อนเลยทำไม they ก็คือพวกเขานะครับ พวกเขาก็คือสองคนนี้นะครับ ทำไมพวกเขาหัวเราะ ทำไมพวกเขากำลังหัวเราะนะครับ ทำไมถึงมีคำว่ากำลัง เพราะว่ามี ing สามารถเป็นคำนามได้ แต่อันนี้คือคำกริยาเติม ing แปลว่ากำลังหัวเราะนะครับ ทำไมพวกเขากำลังหัวเราะ อ่ะ ต่อไปประโยคที่เจ็ดนะครับ ประโยคที่เจ็ด because the movie is very funny because ในนี้แปลว่า เพราะว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ movie ก็คือภาพยนตร์หรือหนังก็ได้ครับ เอาเป็นหนังก็ได้ หรือภาพยนตร์ก็ เพราะว่าหนัง funny คือตลกครับ funny เพราะว่าหนังตลก ตลกเป็นยังไง ตลกน้อยตลกมาก very คือมากนะครับ ต่อไปประโยคที่ ต่อไปประโยคที่ประโยคที่ประโยคที่เท่าไหร่ ประโยคที่เท่าไหร่แล้วประโยคที่แปด ขอเปลี่ยนสีนิดนึงประโยคที่แปดอ่าเป็นประโยคคำถามอีกแล้วสังเกตว่าเครื่องหมาย question mark ลงเป็นประโยคคำถาม Why is the mother so angry? ทำไมอะไรครับ ทำไม ทำไมอะไรครับ Mother ก็คือแม่นะครับ ทำไมแม่ โกรธ โกรธมากนะครับทำไมแม่ถึงโกรธมากนะครับ so so เหมือน very เหมือนกันนะครับ so angry. Why is the mother is why is the mother so angry? ทำไมแม่โกรธมากต่อไปประโยคที่เก้า ประโยคที่เก้านะครับ ประโยคที่เก้าก็คือ because her son did something wrong นะครับ because มาอีกแล้วคำนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเพราะว่า her son son ก็คือลูกชายนะครับลูกชาย เพราะว่าลูกชายของใครครับของใครของใครของแม่แม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่เป็นผู้หญิงแสดงว่าของ ของหล่อนหรือของเธอ เอาเธอแล้วกัน อ่าเพราะว่าผู้ชายเพราะว่าลูกชายของเธอ did แปลว่าทำเป็นเกี่ยวกับอดีตทำ something คือบางสิ่ง ทำบางสิ่งนะครับ wrong ก็คือผิดทำบางสิ่ง ทำบางสิ่งบางอย่างผิดนะครับ ทำบางสิ่งผิดแล้วกัน อ่าต่อไปต่อไปประโยคที่สิบ ประโยคที่สิบ ประโยคที่สิบนะครับประโยคที่สิบ Why are they happy? อ่าคำว่า happy อยู่นี่นะครับ Why คืออะไรครับทำไมครับ ทำไม ทำไมพวกเขา พวกเขาพวกเขาสามารถเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ทำไมพวกเขานะครับ มีความสุขนะครับ มีความ ทำไมพวกเขามีความสุข ต่อไปประโยคที่สิบเอ็ดคำนี้มาอีกแล้ว because อ่าเอาใหม่ขีดไม่ตรง นะครับ อ่า เพราะว่านะครับ they pass passed their exam นะครับ เพราะว่านะครับ แปลว่า เพราะว่า เพราะว่าพวกเขานะครับ ถ้าเราพูดถึงว่าพวกเขาเนี่ย เราอาจจะกล่าวถึงผู้ชาย แต่ว่าในเนี้ยก็คือหมายถึงผู้หญิงสองคน พวกเธอ เอาพวกเธอไหม พวกเขานั่นแหละ เพราะว่าพวกเขา ผ่าน ผ่านหรือว่าสอบผ่านนะครับ สอบผ่านแล้วกัน เอาง่ายๆ สอบผ่าน their exam exam คือ คือข้อสอบนะครับ สอบผ่าน หรือผ่าน ถ้าเราแปลตรงตัวเนี่ย เพราะว่าพวกเขาผ่านข้อสอบ ซึ่งมันพอแปลเป็นไทยแล้วมันมันจะดูแบบไม่สละสลวย เพราะฉะนั้นก็จะแปลว่า เพราะว่าพวกเขาสอบผ่าน อ่า แบบนี้นะครับ ต่อไป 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 ประโยคที่ สิบสอง ประโยคที่ สิบสอง นะครับ ประโยคที่ สิบสอง มีคำว่า why อีกแล้ว เพราะว่า why is he sad why is he sad นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ เอ้ย ไม่ใช่เพราะสิ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ใช่เพราะนะครับ ไม่ใช่เพราะ แปลว่า แปลว่าอะไรครับ why แปลว่าทำไมนะครับ ทำไม he ก็คือ เขาผู้ชายคนนี้ ทำไมเขา เขาถึงเศร้านะครับ ทำไมเขาถึงเศร้านะครับ ทำไมเขาถึงเศร้า ต่อไป ประโยคที่ สิบสาม ประโยคที่ สาม because he feeling lonely เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เพราะว่าเขา feeling feeling คือรู้สึก แต่พอมี ing verb to be verb to be is แล้วก็ ing แปลว่ากำลัง กำลัง รู้สึก รู้สึกอะไรครับ รู้สึก lonely ก็คือ lonely ก็คือเหงา รู้สึกเหงา กำลังรู้สึกเหงานะครับ เหงาโดดเดี่ยว อ้างว้าง เดียวดายนะครับ อ่า ต่อไป ประโยคที่ เท่าไหร่อีกแล้ว ประโยคที่ สิบสี่ ต่อไป ประโยคที่ สิบสี่ คำถามอีกแล้ว อ่าสิบสี่ Why are they frightened? Frightened. Why are they frightened? Frightened ไม่ใช่ fight fight แปลว่าต่อสู้นะ frightened frightened ทำไมครับทำไมอะไรครับทำไมพวกเขา พวกเขารู้สึก รู้สึกอะไรครับ frightened frightened แปลว่า รู้สึกอะไรครับ รู้สึกอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 รู้สึกอะไรครับ รู้สึก หวาดกลัว ใช่ไหมครับ frightened คำนี้ขอเช็คก่อนสักครู่หนึ่ง frightened frightened แปลว่า หวาดกลัวแล้วกันนะครับหรือถ้ากลัวเคย afraid แต่นี่คือหวาดกลัว รู้สึกหวาดกลัว หวาดกลัว หวาดระแวง อ่า ต่อไป ประโยคที่สิบห้า because because there's a spider on their lunch เพราะว่า เพราะว่า มี เพราะว่ามี มีอะไรครับ เพราะว่ามี
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
มี spider คืออะไรครับ spider คือ แมงมุมนะครับ
เอาเอกสารเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้เนาะ
เพราะว่ามีแมงมุม อยู่บน
เดี๋ยวก่อนก็ได้เนาะไม่ใช่วางไว้หน้าบ้านเดี๋ยวก่อนก็ได้
อยู่บน lunch คืออาหารกลางวัน อยู่บนอาหาร อาหารกลางวัน ของ ของพวกเขานะครับ their ในนี้ their ในนี้แปลว่า their ในนี้นะครับ their แปลว่า their แปลว่าอะไร their แปลว่า ของ พวกเขานะครับ ต่อไป ต่อไป ต่อไปสิบเจ็ดเอ้ยสิบหก สิบหกสิครับ สิบหก อ่าสิบหก สิบหกและต่อไปสิบหก สิบหก อ่า สิบหก นะครับ สิบหก Why is he nervous? สิบหก ทำไมครับ เขารู้สึก ทำไมเขารู้สึก nerve nervous อ่ะดูรูปชัดๆสิว่าเป็นยังไง ดูรูปเขา ดูหน้าเขา ดูหน้าเขาเป็นยังไงครับ วิตกกังวลใช่ไหมครับ นั่งเครื่องบินแล้วรู้รู้สึกวิตกกังวลเนาะ อ่า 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 ตอนนี้ Why is he ทำไมอะไรครับ ทำไมรู้สึก ทำไมเขารู้สึก วิตกกังวลนะครับ วิตกกังวล ต่อไปประโยคที่ สิบเจ็ด ประโยคสุดท้าย because he always afraid of flying นะครับ เพราะว่าอีกแล้ว เพราะว่านะครับ เพราะว่าเขา afraid ก็คือกลัวนะครับ เพราะว่าเขากลัว การบิน flying flying กลัวการบิน กลัวการบินของเครื่องบินก็คือ กลัวเครื่องบิน กลัว
กลัวการขึ้นเครื่องบิน
เออ กลัวการขึ้น กลัวการขึ้นเครื่องบิน
Flying ไม่ได้การบินอย่างเดียว
สามารถแปลให้สละสวยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย สิบเจ็ด ข้อ
เป็นสระ ลองลองต่อมาสายได้สระ
อ่า สิบเจ็ด ข้อนี้ เสร็จเรียบร้อย กิจกรรมที่หนึ่ง